สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ทุกเชื้อชาติทุกภาษา ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับกราบสวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิก ดูดวงแบบตีความดูดวงแบบ วิเคราะห์เจาะหาความจริง หาทางแก้ เพื่อ ให้ชีวิตมีความสุขอะ ปัญหามันทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ ปัญหาทำให้อึดอัดทำให้ โอ้รำคาญโอ้เบื่อหน่าย วิธีการง่ายๆครับ กำจัดปัญหานั้นออกไปจากชีวิตสั้นซะ และชีวิตจะได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาชีวิตก็จะสุขสบายนะครับ วันนี้เปิดไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารนะครับอังคารที่23ไม่23แล้วบ้าแล้ว25แล้ว25 กุมภานะครับ เริ่ม หยิบฝั่งนี้มั่งดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบแรกคือสถานการณ์บ่งบอกความเป็นไปนะครับ ถ้าขึ้นเป็นไม้เท้าก็แสดงว่าท่าน ต้องกระตือรือร้นหน่อยต้องดีดเข้าหาดีดเข้าใส่ จี๊ดเข้าไป แจ็คไม้เท้าไพ่เดินทางนะครับไพ่เดินทางไพ่คนขับรถการขนส่งการเคลื่อนที่การเคลื่อนย้ายเนี่ย คือแจ็คไม้เท้าแสดงว่าการงานของท่านถ้ามีการเดินทางมีการออกนอกสถานที่จะดีนะครับ Temperance ไม่ออกก็ต้องออกถ้า Temperance มันขึ้นมาแล้วอะ จากฟากหนึ่งไปอยู่อีกฟากหนึ่งของเมืองเลยก็ใช่นะครับจากสถานะหนึ่งเป็นอีกสถานะหนึ่งหนึ่งก็ใช่นะครับ แล้วก็แจ็คถือดาบ ใจร้อนห้าวระห่ำเด็กถือถ้วยนิ่งนิ่งเงียบเงียบ พระฤาษีนี่เอาเลยปงเลยนิ่ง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 สนิทเลยเนี่ย สองถ้วย เด็กถือดาบ สองเหรียญ The Magician แล้วก็สี่ไม้เท้านะครับไพ่ใหญ่ก็คือ Temperance The Hermit แล้วก็ The Magician นะครับ ตามสถานการณ์ตามที่มองเห็นจากในรูปโดยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับท่านขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เคลื่อนตัวเคลื่อนไหวอะไรเนี่ย มันจะเกิดอะไรได้แล้วก็ คือมันจะเกิดการเคลื่อนไหว ปรับสมดุลนะสมดุลมันจะดี แต่ว่ามันมีไพ่ Temperance นะครับ ถ้า Temperance มันหมายถึงว่าดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนนะครับ หรือมีเหตุจะต้องโยกย้ายนะครับ ย้ายเบาสุดแล้วก็ย้ายที่นอนจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งอะ <laughs> ย้ายโทษทัศน์ไปอยู่ ฝั่งนี้ให้ไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะนั่นน่ะถือ Temperance ก็ถือว่าการเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วไพ่ฤาษีบ่งบอกถึง ยอมรับและยอมเข้าใจในสิ่งที่เป็นและที่เกิดขึ้น หรือกำลังจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ทำลงไปแล้วเนี่ยยอมรับผลในสิ่งที่จะเกิดนะครับ นะครับ นั่งดูแบบสงบสงบอ่ะ ไพ่ฤาษีเหมือนคนชอบเก็บตัวรักสันโดษนะ ปลีกวิเวกแต่จริงๆในสมองกำลังคิดทบทวนไตร่ตรองอยู่นะครับ ว่า จะเอายังไงกับชีวิตดี จะเอาไงกับไอ้หม้อนี้ดีประมาณนั้น มาดูเรื่องการงานมีไพ่สี่ไม้เท้าและแจ็คไม้เท้านะครับ การงานสี่ไม้เท้าถือว่ามั่นคงนะครับ การงานที่มั่นคงดีแล้วนะครับแจ็คถือไม้เท้านี่หมายถึงว่าใช่แต่ที่ผมบอกครับงานที่ ท่านนั่งโต๊ะนั่งหน้าคอมอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดการเคลื่อนไหว หรือเกิดการเคลื่อนไหวในลูกตาท่านนะ <laughs> จะไม่มีผลเท่าไหร่แต่ถ้ามีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว โดยการเดินทางเนี่ยระยะสั้นระยะไกลเนี่ยถือว่าการงาน อยู่ในเกณฑ์ดีการงานที่คนที่ทำงานเคลื่อนที่เคลื่อนไหวแหละดีนะครับต่อมาเรื่องการเงินการเงินมีแค่2เหรียญนะครับถือว่าตึงๆนะครับ ยังไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มยังไม่ต้องไปซื้ออะไรที่ยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ นะครับอย่าเพิ่งถลุงใจเย็นครับมีแค่2เหรียญแต่2เหรียญมันก็ไม่ได้แปลว่ามันหมดนะ แปลว่าเงินไม่พอใช้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเหมือนจะหมดเดี๋ยวมันก็มาใหม่มาใหม่ทำท่าจะเก็บไม่ได้มันก็ออกไปใหม่แล้วก็กลับมาใหม่เงี้ยมันจึงเป็นเครื่องหมายไม่รู้จบนะครับเงินหมุนอันนี้ก็เรียกเงินหมุนเล็กนะตั้งแต่หลักหน่วยจนถึงหลักหมื่นไปปลายบางครั้งนะครับ ต่อมาการเงินการงาน บอกถึงเรื่องการงานมี Magician นะครับ Magician ไพ่หมอดูไพ่หมอดูไพ่ของนักพูดนักประชาสัมพันธ์นักสื่อสาร นักอะไร บำบัด เทพเฮอร์มิสไม่ใช่ เทพซีอุสเทพซีอุสThe Magician นะครับเป็นเทพแห่งการสื่อสาร คุณจะรู้สึกมี sense อะไรบางอย่างของคุณนั่นแหละ นะครับคุณรู้สึกได้เลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ เอ๊ะทำไมมุดพูดง่ายจัง <laughs> คาดการได้อะคุณคาดการได้หรือไม่ก็ ไปตามอารมณ์นั่นเลยถ้ารู้สึกว่าไอ้อย่างเงี้ยแหละ ดีแล้วอะกูเล่นมันเงี้ยทางนี้เลยถือว่าดีแล้ว ถือว่าใช่แล้ว พูดง่ายๆก็เหมือนให้เชื่อเซนส์เชื่อสัมผัสพิเศษที่มีอยู่ในตัวเองนะครับตอนนี้เซนส์แรงเซนส์แรงนะครับเซนส์แรง ระวังเจอผีนะ <laughs> เส้นแรง เพราะฉะนั้นการงานการเงินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่การงานอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีไพ่ใหญ่มาช่วยเนี่ย Magician Temperance Temperance ก็เกี่ยวกับ ธรรมชาติเกี่ยวกับที่เคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายไอ้นี่เดินทางไอ้นี่ข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยนะจะบอกให้ฤาษีก็คือไพ่นักบวชนักปฏิบัติครูบาอาจารย์นักปราชญ์อะไรพวกนี้ผู้ให้ความรู้นะครับ เด็กถือดาบระวังเด็กมีเด็กสองคน เด็กถือดาบ ดื้อ เด็กถือถ้วยนิ่งไอ้นี่ก็นิ่งเกินไอ้นี่ก็อยู่ไม่สุข เด็กดื้อกับเด็กซนไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นเด็กซนเนี่ยมันจะเป็นเด็กถือไม้เท้าแต่เด็กถือดาบเนี่ยมันจะดื้อๆนะครับ แต่เจตนา ไม่ได้ อะไรชั่วร้ายหรอกทำไปตามอารมณ์เพราะว่า บางทีไพ่เด็กมันอาจจะไม่ใช่เด็กก็ได้มันอาจจะเป็นคนตัวเล็กๆคนที่ดูแล้วเหมือนไม่โตอย่างเงี้ยนั่นก็ถือว่าเรียกว่าเป็นไพ่เด็กเด็กได้นะครับเซนส์สัมผัสแรงดีนะครับท่านคาดการณ์ยังไงไว้อะนั่นแหละอย่างนั้นแหละใช่เลย นะครับ เรื่องความรักนะครับมีสองถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วย แล้วถ้ามีแมจิเชียนมาความรักเป็นไปแบบ เอื่อยๆมันถูกใจกันน่ะเหมือนอาจจะเป็น แรกพบและสบตา แรกพบโอ้ยอีน้องคนนี้ ไอ้หมอนี่มึงแบบ ทำไมลากไส้ขนาดนั้นประมาณนั้น <laughs> เพราะสองถ้วยมันไม่ใช่ถึงขนาดว่าจะเป็นเนื้อคู่หรอกแต่ว่าเหมือนได้เจอคนที่ถูกใจ ถูกใจแล้วทำยังไงก็ต้องบุกเลยครับ บอกเลยครับไม่บอกแล้วเขาจะรู้หรอว่าเราชอบเขาอะ จะรอให้เขามาบอกเราเองเหรอไม่ได้อะ อดนะเดี๋ยวอดนะ ความรักก็ไม่ถือว่าย่ำแย่อะไรนะครับคบกันเป็นเพื่อนๆถ้าเป็นแมจิเชียนขึ้นมาลักษณะเป็นเพื่อน เป็นลูกเป็นหลานประมาณแบบนี้เพราะว่าไอ้ไพ่ฤาษีเนี่ยถ้าคุณเจอคู่ก็เจอคู่ที่แก่กว่า หรือไม่คนอายุมาก เฉยเฉยเฉมๆมาชอบคุณอยู่ก็ใช่นะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพนอกจากโรคคิดมากแล้วจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมหูเสื่อม ลิ้นไม่รับรสอะไรแบบเนี้ย เสื่อมสมรรถเพศอะไรเนี่ยใช่หมดอะ <laughs> เป็นไม่ได้หมดแหละก็ขึ้นไพ่ฤาษี นะครับ ในความเป็นตัวตนของเรานะครับเมื่อมึงขึ้นไม้เท้าอย่างที่ผมบอกอะถ้าคุณกระตือรือร้น หรือว่า คุณ Reaction ว้าว <laughs> ออกอาการหน่อย ออกอาการว่าจะ ลุยดะลุยเละแล้ว มันถึงจะเกิดการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว คือถ้าคุณนิ่งเก็บตัวแบบเป็นฤาษีเนี่ยชีวิตคุณจะ โคตรนิ่งน่าเบื่อน่าเบื่อบางทีเบื่ออยากไปอยู่โลกหน้าเลยก็ได้นะถ้าใครจะไปรู้ชอบอยู่คนเดียวปลีกวิเวกเนี่ยเพราะฉะนั้น มันต้องมีความคิด มีเป้าหมาย มีแนวทางว่าจะทำนั่นทำนี่แล้วก็ลงมือทำลงไปเลยนะครับเดินทางขึ้นที่เคลื่อนไหวนะนั่นแหละทุกอย่างมันจะดีนะครับอยู่เฉยๆนิ่งๆปล่อยไปตามเวรตามกรรมมันก็นะ จะรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ต้องรับอ่ะเพราะท่านเป็นคนเลือก นะครับ นี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอังคารนะครับวันอังคารประจำวันที่25นะครับ กุมภาพันธ์2568นะครับ นี่คือการดูแบบภาพรวมเพื่อให้มันครอบคลุมนะครับไม่ได้เจาะลึกลงไปอะไรส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างมากมายและไพ่ที่ออกมามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นอันตราย ร้ายแรงกับท่านแล้วก็ มีแต่ถ้าขึ้นไพ่ใหญ่เยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ย3ตัวไม่ถือว่าเยอะนะมา ดูของวันอื่นบางทีมี5ใบอย่างเงี้ย นั่นแหละดวงเปลี่ยนแน่ถ้ามันไพ่ใหญ่มันขึ้นมานะมันจะต้องมีเหตุการณ์เปลี่ยนชีวิตท่านแน่ Temperance ถึงท่านไม่อยากเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนอะ Temperance มันก็เรื่องของกฎธรรมชาติเหมือนกันนะครับมีเหตุต้องเคลื่อนย้ายบางทีก็เดินทางไปต่างประเทศไปเลยก็มีนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ ก็ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ผมกำลัง เรียบเรียงเอกสารอะไรบางอย่างครับ จะมีเรียกว่าการ ลดละกรรมดีกว่าลดละกรรมบางทีเขาจะเรียกว่าเคล็ดลับ ในการเสริมดวง กรรมมันแก้ไม่ได้นะบอกก่อนนะกรรมมันแก้ไม่ได้ในความเป็นจริง แต่ให้มันลดละให้มันเบาบางลงได้นะครับผมบอกว่าวิธีแก้เคล็ดให้แก้กรรม กรรมแก้ไม่ได้แต่ถ้าบาปอะแก้ได้ขอขมาได้หายแต่ถ้าเป็นกรรมมาลบล้างไม่ได้นะครับมันถ้าทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมไม่ดีกรรมไม่ดีก็จะเล่นงานท่านนะครับผมก็ ชอบอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นมันจะมีหนังสือเยอะที่ผมอ่านนะหนังสือที่มันมีความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์ต่อท่านเดี๋ยวผมจะ นำมานำเสนอนะครับ ลองดูว่ามันจะเอา รวมในการดูดวงเลยหรือว่าแยกต่างหากนะครับก็รอติดตามรับชมมันได้ ภายในชาตินี้แหละ <laughs> ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ ถ้ามันดีถ้ามัน ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวก็ฝากช่วย ส่งต่อให้กับคนอื่นได้ดูด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณสำหรับการทักทายพูดคุยกันนะครับ มีอะไรสงสัยไม่สบายใจอยากปรึกษาก็เชิญได้นะครับ พร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือเท่าที่เป็นไปได้นะครับ นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับณโอกาสนี้ก็ขออวยพรทุกท่านนะครับ ประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่หวังที่ตั้งใจ ที่คิดไว้นะครับ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีไปไหนก็มีแต่ชื่อเรื่องดีๆ เจอคนที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย คุ้มครองและชี้นำทางให้ท่าน ราบรื่นในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกย่างก้าวเดินนะครับ ขอบพระคุณสำหรับ การรับชม ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ อยากโตอยากดัง แต่ไม่อยากให้คนรู้จัก <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ